พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้ของสาร การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ของสาร เป็นการเปลี่ยนแปลงของสารที่เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถเปลี่ยนกลับเป็นสารเดิมได้ เช่น น้ำแข็งหลอมเหลวเป็นน้ำ หรือน้ำแข็งตัวเป็นน้ำแข็ง การเปลี่ยนสถานะของน้ำเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ของสาร เนยหลอมเหลว เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ของสาร การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ของสาร เป็นการเปลี่ยนแปลงของสารที่เมื่อเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นสารเดิมได้ เช่น การทอดไข่ ไข่ดิบได้รับความร้อน เปลี่ยนเป็นไข่เจียว เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ของสาร แท่งเหล็กเกิดสนิม กระดาษถูกเผาไหม้เป็นขี้เถ้า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ของสาร เมื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว สารสามารถเปลี่ยนกลับเป็นสารเดิมได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ เช่น การหลอมเหลว การกลายเป็นไอ การละลาย แต่สารบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นสารเดิมได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ เช่น การเผาไหม้ การเกิดสนิม